สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวยูทูบทุกคนค่ะนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ฟิล์มรถไถซิ่งครับ ครับพี่น้องครับคลิปนี้อยู่กับ หน้างานปั่นนะครับผม มี เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ มาแบ่งปันความรู้กันนะครับผม ผมเชื่อว่าผู้ใดที่ใส่โรตารี่ใหญ่นะครับ หรือโรตารี่ไอ ใหญ่หรือน้อยก็สร้างนะครับผม ไอ ของตราช้างนะครับผมนี่นะครับของตราช้างนะครับ ไอเป็น เจ้าหมุนนะครับ RX 220GA นะครับ หรือ RX 220G นะครับสำหรับไอ โตใส่ MU 57นะครับ MU 55แล้วก็ M70 นะครับ แต่ โต RX 220GA นี่สีใส่ไอ MU 49 M62 นะครับหรือ M60 นะครับก็ได้นะครับหรือแบบมันก็ใส่ร่วมกันแหละนะครับผม สำหรับท่านไอทีว่าปั้นแล้วมันเป็นคลื่นนะครับมันโดดเป็นคลื่นนะครับ มันโดดเป็นคลื่นเป็นคลื่นมันบ่งามนะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคมาบอกครับพี่น้อง นี่แหละปั้นแล้วประมาณนี้แหละนะครับเนียนบ่เนียนกับมึงเอาครับผม ประมาณนี้ครับผม เนียนเลยนะครับผม ครับมาเข้าสูตรกันเลยนะครับผม เดี๋ยวนะครับพี่น้องวางโรตารี่ลงก่อนนะครับ ครับผม นับแรกนะครับ เฮาดึงโซ่นะครับดึงโซ่สองฝั่งนะครับให้เพลาตัวนี้นะครับมันอยู่กึ่งกลางไปกับรถเลยนะครับ เร่งไปกับรถเลยนะครับให้มันตรงไปเลยกับรถเลยนะครับอย่าให้มันเบี้ยวนั่นเบี้ยวนี่นะครับผม เพราะเฮานั่นเรียบร้อยนะครับ ไอ้แขนกลางตัวนี้นะครับเฮาเหยียดออกประมาณไหนนะครับ นี่ครับพี่น้องเฮามาเบิ่งตัวนี้ครับ เหยียดออกให้ตัวนี้นะครับหนึ่งไปทางหน้าจังหน่อยครับบ่เชิงว่าตั้งฉากกับพื้นโลกนะครับให้มันหนึ่งไปทางหน้าจังหน่อยกะว่าดินมันปั่นขึ้นนะครับมันยังสิเบานะครับ มันก็มันสิละเอียดดีนะครับนี่เฮามาเล่งเบิ่งตัวนี้ครับพี่น้องให้มันหนึ่งไปทางหน้าจังหน่อยนี่หนึ่งไปทางหน้าจังหน่อยนะครับ แล้วนะครับ โรตารี่นะครับข้างขวานะครับแขนข้างขวาดึงขึ้นให้มันเฉิดให้ทางนี้มันเฉิดขึ้นประมาณนั้นจะเกี่ยวสองเกี่ยวนะครับให้มันสูงกว่าทางซ้ายจะเกี่ยวสองเกี่ยวนะครับผม แล้วนะครับ หูสลักครับพี่น้อง ใส่หูกลางก็ได้นะครับผมใส่หูกลางนะครับ หูสลักแขนยกนะครับอันนี้แขนยกนะครับ แขนยกหูแขนลากของผมMU 49มันมีหูเดียวนะครับ ใครสิใส่หูกลางก็ได้ครับแต่ว่าใส่หูกลางไม่ยกต่ำครับแต่ว่าผมใส่ หูบนครับรูบนครับเพราะว่าใส่หางใส่หยังมันจะยกสูงนะครับมันยัง เวลาเขาเลี้ยวขางกันแท้มันยังบิดกันแท้มันยังมองไปหักกันแท้ผมนะครับหางหรือโรตารี่นะครับ นี่ครับ ประเด็นสำคัญคือฝาโรตารี่ครับพี่น้อง ไปสังเกตเมืองโรตารี่ของเจ้าของนะครับ ปกตินี่สปริงตัวนี้นะครับนี่ ตัวใหญ่นี่นะครับมันอยู่ทางล่างครับ เฮาถอดออกครับพี่น้อง เฮาถอดตัวนี้ออกนะครับ ถอดนี่ออกนะครับ แล้วนะครับ เฮาเอาตัวใหญ่นี่ขึ้นมาไว้ทางเทิงเอาตัวอ่อนนี่ลงมาไว้ทางล่างนะครับ แล้วไอ้สลักหู้นะครับนับมือนะครับ จากทางเทิงนะครับมันมี1หู้2หู้นะครับ ตัวนี้เฮาไว้หู้ที่2ครับพี่น้อง คือกันนะครับขางนี่คือกันนะครับ ไอเอาสปริงอ่อนนะครับตัวน้อยๆนี่นะครับมาไว้ทางล่างนะครับเอาสปริงแข็งตัวนี้มาไว้ทางเทิงนะครับเราหู้สลักตัวนี้เฮา ใส่หู้นี่ก็ได้นะครับ แต่มันนี่กดมันนี่รูปเรียบครับพี่น้อง ไม่ว่าเป็นคลื่นครับ ถ้าเดิมๆมาจาก โรงงานนะครับสปริงตัวนี้ไม่อยู่ทางใต้ครับสปริงตัวแข็งนี่ไม่อยู่นี่แล้วตัวอ่อนนี่มันไม่อยู่นี่นะครับแต่ว่าที่มันแข็งนะครับ มันแข็งเกินแล้วฝาโรตารี่เขามันบลูบขี้ดินไปนะครับมันเลยเห็นให้มันเป็นคลื่นนะครับพี่น้อง เขาเอาสปริงตัวอ่อนครับมาไว้ทางล่างแล้วมันสิลูบเรียบเลยนะครับมันมีเข้ามาเป็นคลื่นครับพี่น้อง เอาขันมาเสียไปเมืองน้ำผมครับ รอบพีดีโอผมใส่รอบ540นะครับ ไปใส่750ก็ได้นะครับพี่น้อง เหมือนกันครับ เกียร์ที่ใส่เป็นเกียร์ให้หนึ่งนะครับพี่น้อง ให้หนึ่งนะครับ ไอ้ตัวนี้อยู่ประมาณนี้นะครับจับ control เอาลงสุดเลยนะครับ แล้ว ตัวนี้นะครับเข้าเอาไว้ประมาณ17นะครับผม ปั้นไปเลยครับพี่น้อง นี่เข้ามาเป็นพื้นครับ ขับรถไปพร้อมถ่ายคลิปไปพร้อมมันก็อาจจะเป็นเงือกๆจังหน่อยนะครับพี่น้อง นะครับ ครับก็อยู่ออกมาประมาณนี้ครับพี่น้อง นะครับมันอยู่ออกมาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง เยี่ยมเลยนะครับ ผมมีเข้ามาเป็นคืนนะครับพี่น้อง รอบเครื่องก็อยู่ประมาณ2,000นะครับ ขอโทษขออภัยนำนะครับหามีเสียงดังรบกวนนะครับเพราะว่าไทยคลิปเครื่องรถนะครับพี่น้อง มุมมองคนขับนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับพี่น้อง เนียนเลยนะครับ เนียนบ่เนียนเดี๋ยวจอดให้เบิ่งครับพี่น้อง เนียนบ่ครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่องฟิล์มรถไถซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ขออำลาพาจากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ